การแข่งขันการละเล่นพื้นบ้านตุ๊กตุ่นทอยเส้นชิงแชมป์แห่งประเทศไทย พวกเราโรงเรียนวัดหนองแหนรัตนสิริราชตัวแทนจังหวัดฉะเชิงเทรานำทีมโดย1 watcharika และเจมอสสายหาพวกเรามาเพื่อเป็นแชมป์ ในเกมแรกพวกเราแข่งกับโรงเรียนวัดปากคลองบางคูจังหวัดลพบุรีนำทีมโดยบี้เดอะสกาตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเปิดหัวมาได้รูปเกมที่เป็นรองครับเพราะน้องอาจจะตื่นสนามไปหน่อย แล้วก็เริ่มมีการแก้เกมนะครับเรียกได้ว่าช็อตต่อช็อตเลยครับผมจนในที่สุดพวกเราก็สามารถเอาชนะทีมพี่บี้เดอะสกาได้แบบขาดลอยเลยนะครับ
ของแท้ครับ
มีโชว์ดนตรีเพราะๆของน้องๆให้ฟังระหว่างพักเบรกด้วยครับ และในเกมที่ 2 พวกเราแข่งกับโรงเรียนบ้านทศจังหวัดปราจีนบุรีนำทีมโดยน้องซีทีมาตรงสิริหลังจากที่เกมแรกเอาชนะคู่แข่งแบบขาดลอยนะครับเกมนี้ก็เล่นแบบคลายความกดดันไปเยอะเลยครับดูครับโอ้โหเอาเรื่องจบเกมนะครับพวกเราก็สามารถเอาชนะทีมโรงเรียนบ้านทศได้สำเร็จครับผมเข้าสู่รอบชิงแล้วครับ และในรอบชิงนะครับชิงกับโรงเรียนวัดบ้านกรวดจังหวัดสุพรรณบุรีนำทีมโดยพี่คันติเมอร์แมนจับตาดูดีๆครับรอบชิงนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับคู่แข่งเขาก็ตึงเหมือนกันครับผมแต่น้องๆก็มีกำลังใจที่ดีครับกองเชียร์ก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดเลยเนี่ยครับคุณครูก็มาช่วยวางแผนด้วยครับผมการแข่งขันดำเนินไปด้วยความสนุกและตื่นเต้นมากๆครับดูกองเชียร์ทีมเราครับโอ้โหผอ.จุฬาภรณ์จัดให้แบบเต็มคาราเบลเลยครับผมแล้วในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปแบบสนุกสุดมันคว้าแชมป์ตุ๊กตุ่นทอยเส้นสมัยแรกได้สำเร็จครับเย้เย้เย้ เอาไว้ปีหน้าเราจะมาป้องกันแชมป์ใหม่นะครับแล้วพบกัน